I had no idea you were so good at performing. Don't think I'm gonna go easy on you.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะ เป็นอีกหนึ่ง mod ที่พี่รอคอยมานานมากๆแล้วนะ ในที่สุดเขาก็ได้ทำการอัปเดตเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือ mod vs กับมิกุนั่นเอง ในที่สุดเขาก็มานะเอาเป็นว่าพี่ก็เป็นแฟนของน้องมิกุนี่นะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรอคอย mod นี้กันมานานเหมือนกันนะ พี่ก็ไม่นึกนะว่าเขาจะมีอัปเดต สองจุดศูนย์ นะฮะ แต่ว่าในเมื่ออัปเดตปุ๊บต้องรีบมาเล่นให้ทุกคนดูทันทีนะครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะว่าใน mod นี้เขาอัปเดตแล้วก็มีการเพิ่มอะไรเข้ามากันบ้างนะครับ ไป เอ้ย ขนาด intro ก็ทำได้น่าสนใจมากเลยนะ เอ้ยเอ้ยชอบชอบชอบดูดิ เฮ้ย เฮ้ย เจ๋ง แคโรกับ girlfriend ก็มา เอาว่ะก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กับคลิปนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะฮะ มาสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปเข้าที่ Story Mode กันเลยนะฮะ ปึ๊บ เออ <laughs> เป็นต้นหอมด้วย เอาว่ะ มาเดี๋ยวเล่นระดับ hard กันเลยนะครับ ไป
Hello everybody!
สวัสดีจ้าทุกๆคน
For this show, we have some guests.
สำหรับการแสดง นี้ เรามีแขกรับเชิญพิเศษ
Let's see who can keep up!
เรามาดูกันว่าเขาสามารถตามฉันทันไหม เฮ้ย <laughs>
Three, two, one, go!
เอ้ย เอ้ย เพลงน่ารักดี ชอบชอบ หลายอย่างเขาทำดีขึ้นเนอะภาพคมชัดดี เนี่ยมีเอฟเฟกต์แบบแสงไฟ <laughs> นั่นคือแคโรหันมามองพวกเราอะเนี่ย <laughs> เออ มา เพลงนี้เหมือนเดิมนะครับ จัดทำโดย บี บี แพนซูนะ เจ้าเก่าของเรา เออ เหมือน boyfriend มาเยี่ยมพี่สาว เออ กดไม่ยากมากนะครับทุกคน ใช้ได้ สนุกดี เออ ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ย เพลินมากเลยนะเพลง เออ เอ้ย เอาอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ perfect เอ้ย เอาอ่ะ แต่เพลงน่ารักดีนะ ชอบ ชอบ
Pretty good,
เอ้ย สุดยอดเลยนะเจ้าน้อง
I had no idea you were so good at performing.
ชาย ฉันไม่เคยรู้เลยเนี่ยว่าเธอสามารถแสดงได้เก่งขนาดนี้เลย
Don't think I'm gonna go easy on you.
อย่า คิดนะว่าฉันจะออมมือให้เธอเนี่ยเฮ้ย เอาว่ะ
Three, two, one, go!
โห ตั้งใจนิดนึงนะ เร็วขึ้นเร็วขึ้น โอ้ย เกือบพลาด เกือบกดไม่ทันนะ <laughs> เร็วมาก เออ มา โอ้ yeah เพลงทำดีมากเลยนะ ดูดิ เอ้ย ชอบชอบ โอ้โห เอ้ย เอาว่ะ <laughs> เกือบพลาด เอาจริงๆนะ โหดอยู่ โหดอยู่ โอ้ย พลาดจนได้ เออ มา เอ้ย มีทำฉากมืดด้วยนะ ซูมเข้าไป เอาว่ะ น่ารัก เพลงดี เออ โอ้อือหือ เอ้ยโหดอยู่โหดอยู่พลาดไปสองตัวนะเอ้ยน่าเสียดาย ว้าวฉันไม่เคยคิดเลยนะอะ ฮะ
Calm down, everyone.
ใจเย็นนะทุกคน
The power must have gone out.
สงสัยตอนนี้ไฟน่าจะดับนะอืม
Um, we can just let the concert stop now.
แต่เราไม่ สามารถหยุดคอนเสิร์ตได้ตอนนี้ใช่ไหม
Come on, guys.
มาทุกคน
Here, take this.
อ่ะรับนี่ไปเลย boyfriend <laughs> ปาอะไรใส่หัว boyfriend วะ
Three, two, one.
เออแทงไฟว่ะอยู่บนหัว boyfriend <laughs> คิดได้ไงอ่ะ เออมา ไม่มีอะไรสามารถหยุดคอนเสิร์ตของมิกุได้นะฮะต่อให้ไฟดับก็ตาม ไมค์กับลำโพงยังทำได้อยู่ <laughs> เออ โหดอยู่นะโหดอยู่ เอ้ยเอาอ่ะ วู้ เอ้ย มาเลย โอ้โหพลาดเพียบ เออ เอ้ย เพลงเพราะดี วู้ เอ้ยเอ้ยเขาจะทำอันนี้ อย่างเจ๋ง เออ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ mod มิกุเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะ นี่นะครับเป็นเครดิตคณะผู้จัดทำนะฮะ บี บี แพนซู แอล โอ แอล เออ เอออันนี้ก็เป็นเครดิตผู้จัดทำนะครับว่าใครทำอะไรบ้างกันนะ เออ ทีมคุณภาพอีกหนึ่งทีมประจำสังคม Friday Night Funkin' นะครับ ถือว่าทำแต่ละ mod มาทำได้ดีทั้งนั้นเลย เออ เพลง End Credit เขาก็เข้าใจเอามาประกอบนะ เพลงมันเชีย ใช้ได้ใช้ได้ ขอบคุณสำหรับการเล่น mod นี้นะครับ Yeah เอาละครับสำหรับอันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูเพลง tutorial นะครับ มาไปดูกัน
Three, two, one, go!
<laughs> Tricky มาจากไหนวะ เออ แล้วมีแฟนเป็นแคโรลด้วยนะ เข้าใจทำมาก Tricky ยิ้มอยู่ใช่ไหมเนี่ย เออ <laughs> อ๋อเพลงนี้ เออ อารมณ์แบบทุกคนถือต้นหอมอยู่ด้วย แต่อันนี้เป็นแท่งไฟนะ <laughs> เออ เออ เฮ้ยชอบชอบ <laughs> เอ้ยอย่างชอบเลย tutorial วันนี้ สำหรับในส่วนนี้นะฮะ เดี๋ยวพี่จะพามาดูฉากตายของ boyfriend นะครับ ว่าใน mod นี้เป็นยังไงนะฮะ มาไปดูกัน
Oh, don't give up.
เอ้ยบอกว่า don't give up ด้วยนะแปลว่าอย่ายอมแพ้นะจ๊ะ อะไรอย่างงี้นะ เฮ้ย <laughs> น่ารักดี อ่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาเสียงมาสรุปให้ดูนะฮะ ว่าฉากตาย boyfriend มีเสียง cheer up หรือเสียงเชียร์ boyfriend กี่เสียงนะครับ
Oh, don't give up. Come on. Let's try again. You can do it.
สำหรับส่วนต่อไปนะฮะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูฉากตายของมิกุนะครับ ใน mod นี้นะ ตอนที่มิกุสู้กับ tricky นะฮะ มาไปดูกัน เอ๊ะ <laughs> อย่างแฮ มีอะไรอย่างนี้ด้วย เอาว่ะ โอ้ร้องไห้เลย <laughs> เอาละครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ mod vs กับ Miku เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะที่เขาได้ทำการอัปเดตมาล่าสุดนะอ่าเป็นไงบ้างครับทุกคนชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับพี่พี่รู้สึกชอบมากๆเลยนะเขาทำได้ดีมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเพลงตัวละครแล้วก็มีการผสมผสานที่ลงตัวนะครับการออกแบบหน้า intro ใหม่ออกแบบตัวเมนูใหม่แล้วก็ออกแบบตัวฉากแล้วก็แสงสีรวมทั้งออกแบบเพลงนะฮะทำได้ดีทั้งหมดเลยล่ะขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะสำหรับคลิปนี้พี่พลขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดไลค์กับคลิปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆตอนที่พี่ลงนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ